Good morning ทุกคน เราจะขึ้นไป ดูวิวฟูจิ จากที่โฮสเทลนะทุกคน
พื้นมันเป็นน้ำแข็งเลยอะ
ฮะ
พื้นมันเป็นน้ำแข็งเลยอะ
เหรอ
กลับไปรองเท้า
สามสองหนึ่ง
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวจะรีบพาทุกคนออกไปเดินดูวิวรอบเมืองกัน ภูเขาไฟฟูจิกำลังโชว์ตัวใหญ่เลย
โหทุกคน แสงสวยมาก ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังกระทบฟูจิเลย
วันนี้สวยมากทุกคน แล้วก็มีแดดแบบสวยเลย อากาศดีตามพยากรณ์เป๊ะ เรากำลังจะเดินไปสถานีรถบัสนะทุกคน ระหว่างเดินเนี่ย ก็จะทำการถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะคะ เป็นไงบ้างคะกีดวันนี้อากาศ
หนาวมากเลย หนาวกว่าเมื่อวานอีก
เมื่อคืนที่เราดูอากาศก็คือมันมีบางที่ที่หิมะตก แต่น่าจะเป็นโซนภูเขาแหละ แล้วก็ที่เนี่ยก็คือศูนย์ถึงลบสามนะ อากาศเมื่อคืนอะ
เมื่อวานเดินไปกี่โล
เมื่อวานเดินไปทั้งหมด เก้า โลนะคะ ยังไม่ถึง สิบ โล ยังไม่ถึงสถิติ เราคิดว่าจะเดินกันวันละ สิบ โล
เกิน
แต่ว่าอันเนี้ย เดินแค่เก้าแล้วทุกคน อุ๊ยแป๊บนึง
เดี๋ยวต้อง
แป๊บนึงกีถือ ใส่ถุงมือก่อน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีวันพักหน่อยนะ เพราะว่า เราเดินเยอะมาก แล้วก็เหนื่อยมากเลยทุกคน ถ้าเราเดินออกตากอากาศอย่างนี้เรื่อยๆเราน่าจะป่วยนะ ต้องไปหาที่หลบภัย เดี๋ยวเราไปซื้อพาสเนาะ ที่สถานีนะ
ใช่ใช่
จุดมุ่งหมายเราคือสถานี
Sightseeing bus to day pass. Yeah. Number two person.
นี่ทุกคนตั๋ว two day pass นะ ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย เยนนะทุกคน
แต่ว่ารถบัสเที่ยวแรกน่าจะประมาณเก้าโมงนะทุกคน แล้วก็หมดห้าโมงเย็น ใครที่แบบว่ามา one day trip ก็ซื้อแบบนี้คุ้มกว่า เพราะว่าอย่างหมู่บ้านที่เราจะไปอ่ะ ไปกลับก็พันหกละ พันเจ็ดละ
อืม
ยังไงก็คุ้ม คือได้ทั้งหมดสามสายนะ สีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีเขียว สีแดงก็สายที่คนขึ้นเยอะที่สุด เพราะว่ามันวิ่งรอบทะเลสาบคาวากุจิโกะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่สายอื่นๆก็คนคนวิ่งน้อย นี่สายสีแดงวิ่ง
เราจะไปสายไหน
ตอนนี้เราไปต้องไปสายสีเขียวก่อน ทุกคนตั๋วเนี้ยเวลาเราขึ้นบัสอะเราก็เดินขึ้นไปประตูตรงกลางถูกไหม แล้วก็พอเราลงอะเราลงประตูข้างหน้า เราก็ยื่นให้คนขับดูกำลังต่อคิวขึ้นรถบัสนะทุกคน อันนู้นคือแถว Red Line นะคะ คนเยอะมาก อันนี้คือแถวเรา แถวเราคนน้อยกว่าแถว <laughs> สายสีแดงประมาณครึ่งหนึ่ง
สายธรรมชาติ
อันไหนที่คนไปเราก็จะไปนะทุกคน
ครับ
เราตามรีวิวอยู่แล้ว รถออกแล้วค่ะอ๋อแบบเมื่อ
ตั้งอะดีแล้วเนาะ
แบบเมื่อกี้อะดีเลย อยากถ่ายคือคือแบบคนอื่นบ้างแบบตั้งกล้องไว้แล้วให้มันดูเผลอๆอะไรเงี้ย แกล้งคุยกันแบบทำไม่ได้ ไปออกรถกัน
มันไม่ถ่ายรูปเหรอเนี่ยห้ามบินโดรนนะ
อืม ไม่ที่ญี่ปุ่นต้องขออนุญาต
อืม บางต้นไม้ยังเขียวไปเลย แต่ว่าส่วนมากก็
อืม แดดส่วนมากก็ครีมกิ่งนะคะ
กิ่งหมดละ
เราจะไม่พูดว่าร่วง
น้ำตาลหมดละ
เพราะว่ามันดูเป็นคำแบบอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราระบายสีเดี๋ยวเรา Photoshop ให้ดูไปดูนะ
ใช่ โอ้โห เป็นห่วงนะ คน Photoshop อ่ะ น่าจะเมื่อยมือในการเติมใบไม้แต่ละใบลงไปในนั้น
เราใช้ เอ ไอ เลย
หมู่บ้านเนี้ยน่ามาที่สุดคือตอนซากุระนะทุกคน
อืม
เป็นเป็นซากุระสีแบบ คือมันจะมีสีชมพูอ่อนๆกับสีชมพูเข้มๆใช่ปะ
อืม
ซากุระที่เนี่ยเป็นสีชมพูเข้มๆแบบชมพูชมพูแจ่มๆเลย
หลา หลา
ใช่ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้าน หมู่บ้านเซโกะอิยาชิโนะ
อืม
อิอิยาชิโนะเป็นหมู่บ้านเกษตรกรรมนะ
อืม Sorry, could you take picture for us?
อ๋อโอเค
Thank you. มุมไหนวะที่เขาถ่ายกันอะ
ที่รักมุมนี้ก็สวย
ไปไปไปโอเค ทุกคนตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านโบราณ มุมถ่ายรูปเยอะมาก
นี่เดี๋ยวแพนไปทางนู้นด้วย เนี่ยทุกคนมันจะเป็นหมู่บ้านทรงแบบเก่าๆนะ
นี่
แต่จริงๆแล้วอ่ะหมู่บ้านเนี้ยคือหมู่บ้านที่ที่ถูกสร้างใหม่นะ
อืม
โดยพยายามเลียนแบบให้เหมือนเดิมทุกอย่าง
อืม
แต่ทำเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์
อืม
ก็จะรวบรวมสิ่งของที่ยังเหลือเหตุการณ์ครั้งนั้นมาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้เราดูแล้วก็อันเนี้ยคือสร้างขึ้นมาใหม่นะ จะมีพิพิธภัณฑ์ป้องกันภัยด้วยนะ เหมือนเอาแบบบทเรียนจากหมู่บ้านเนี้ยมาทำเป็นเหมือนว่าเฮ้ยถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกจะมีวิธีป้องกันยังไงได้บ้าง
อืม
เหมาะกับการมาถ่ายรูปเนาะคิดคิดว่าปะ
อืม ใช่ คือเป็นหมู่บ้านเก่าๆนะ ค่อนข้างหาได้ยากได้ยากในญี่ปุ่นนะ ก็จะมีไม่ค่อยกี่ที่หรอกในประเทศเนี่ยอืม
อืม
ชิราคาวาโกะอะไรเงี้ยเนาะ หมู่บ้านนิโกะเนาะ
แต่ชิราคาวาโกะจะต่างจากที่นี่คือชิราคาวาโกะยังมีคนอยู่จริงๆในบ้านหลังนั้นที่แบบ
อืม ใช่ ใช่
เป็นพันๆปีเป็นร้อยๆปีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ที่เนี่ยคือไม่มีคนอยู่แล้วเป็นพิพิธภัณฑ์
อืม
เจมาเดี๋ยวไปชั้นสองกัน ทุกคน ที่เนี่ยเราคิดว่ากิจกรรมหนึ่งที่น่าทำนะ คือการเช่าชุด กิโมโนหรือว่าเช่าชุดยูกะตะ ใส่แล้วก็ถ่ายรูปมันก็จะเหมือนเราแบบได้ย้อนยุคไปสมัยโบราณอะ
อืม มีชุดซามูไรด้วยมีคนแบบใส่ชุดซามูไร
ใช่มีชุดซามูไรแบบที่ใส่หมวกปะ
เออ
เออโคตรน่ารักเลย แล้วที่นี่นะ นอกจากร้านเช่าชุดก็จะมีพวกคาเฟ่ มีร้านอาหารนะแล้วก็มีร้านอาหารแบบที่เน้นพวกเช่นโซบะ
เหรอมีคาเฟ่ด้วย
หรือว่าเส้นอะไรที่แถบนี้เขาเคยทำ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีอ่า เวิร์กช็อปด้วยที่เนี่ย เวิร์กช็อปทำเครื่องปั้นทำกระดาษทำเส้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่เราไม่รู้ว่าจองยังไง เหมือนกัน
พวกถักทออะไรเงี้ยเหรอ
เออ พวกถักๆอะไรเงี้ย
น่าจะมีปั้นดินเผาด้วยนะว่า
คือถ้าเราเดินเข้าไปในบ้านแต่ละหลังอะก็อาจถ้าถ้าเราเจอเขาแบบมีเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยเราก็ถามเขาก็ได้
อืม
เออ ถ้ามีเวลาทั้งวันก็ก็น่าทำอยู่ สวยมาก ก็มีคนเขาถือกล้องมาเยอะเลยกินระวังหัวค่ะ คือม้าไม่โดนหรอก นี่ทุกคน นี่เห็นไหมร้านคาเฟ่ตรงเนี้ย
อืม
ก็คือมานั่งเนี่ย นั่งเก้าอี้แล้วก็มองวิวฟูจิ เออ นั่งแล้วก็ถ่ายรูป มองวิวฟูจิ อันนี้เป็นโรงโม่ข้าวกิจ น่าจะเป็นเครื่องโม่ข้าวหรือเปล่า กังหันหมุน แล้วเหมือนไอ้ตรงเนี้ยมันจะหมุน แล้วก็พอหมุนปุ๊บ มันก็จะมา ตำข้าวตรงเนี้ย หรืออะไรสักอย่าง นี่ทุกคนรางน้ำที่เขาทำนะ เพื่อให้น้ำมันไหลมาทางนี้ทางเดียวนะ ไม่ให้โดนหมู่บ้านนะ ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะ นี่ เห็นปะ แมลงมันตายอ่ะอยู่ในนี้อ่ะ มันเข้าไปกินน้ำผึ้งในนี้อ่ะ แล้วน้องก็ตุยอ่ะ ไป เดินกันต่อ ว้าว ร้านอาหารเพิ่งเปิดนะ เขาเปิดสายนะทุกคน อันนี้ร้านผ้าไหมปะ
อืม Japan Silk
เปิดเปิดหรือยัง ส่วนอันนี้เป็น เหมือนร้านเครื่องปั้นนะ ตรงนี้ไม่มีคนเลย แต่ว่าสวยมาก ทุกคนเห็นปะ เฮ้ สวยอ่ะ ฟูจิตรงนี้ใช่ไหมทุกคน แล้วตอนนี้เราก็มาถึง บนสุดของหมู่บ้านละ อันนี้คือหอระฆังนะ เอาไว้แจ้งเตือนเมื่อก่อน ว้าว เนี่ย สวย ทุกคนจะเวียนหัวไหมเนี่ยดิฉันถือกล้อง น่าเวียนหัวมาก
นี่หนังเลยว่า
บ่งบอกว่าวันนี้ไม่มีลมเลย
เป็นไงบ้างหลังเดินดูหมู่บ้าน
สวยนะ ถ้ามาตอนใบไม้แดงหรือซากุระน่าจะสวยมาก เราจะนั่งรถบัสกลับไปที่สถานีที่ห้านะ
อืม
เพื่อไปเปลี่ยนสายเป็นสายสีแดง แล้วก็ไปที่โอชิพาร์คนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูอุโมงค์ต้นไม้แดงด้วยนะคะ
เออ
ซึ่งจะยังเหลือหรือเปล่า นี่แหละคันที่เป็นของเรา
คันเดิมปะ
はい、お待たせしました。グリーンライン河口湖駅行きです。Go to Kawaguchiko Station。
บัตรอยู่ประมาณใช่ปะ
กลัวมันไม่ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่โอโออิชิพาร์คนะคะทุกคน สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของหลายๆคนเนาะ เหมือนต้องมาที่นี่นะ ก็คือแพมมาที่นี่เพื่อหาอนุสาวรีย์ภูเขาไฟทั้งประเทศญี่ปุ่นนะคะทุกคน เขาก็จะรวบรวมก้อนหินจากภูเขาไฟทุกลูกนะ มาไว้ที่นี่ทุกคน
อืม
ปรึง เห็นยัง นี่
ตอนนี้ที่ร้อยสิบแปดหายไป
กิจบอกว่าก้อนที่ร้อยสิบแปดหายไป หรือว่าพอภูเขาไฟอันไหนที่มันปะทุไปแล้วเขาจะแกะออก ไม่ใช่มั้ง
เพราะว่าก้อนที่หนึ่งคืออะไรฟูจิปะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันจะมีชื่ออยู่ค่ะ คืออันเนี้ยคือเลขก้อนหินใช่ปะ เลขก้อนหินนะ นี่สองร้อยยี่สิบสอง มันก็จะมีชื่อบอกว่า สองร้อยยี่สิบสอง เนี่ย มาจากภูเขาไฟชื่ออะไรนะ เราได้มาชมภูเขาไฟทั้งญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่แพมอยากมานะ <laughs> คือมาดูภูเขาไฟทั้งหมดของญี่ปุ่น ซึ่งก็ไม่มีภาษาอังกฤษเลย หนึ่งคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวลองแปลดิ อ่า
นะ
หนึ่งคือภูเขาไฟฟูจิกิจเดาถูกนะคะ เราจะมาดูว่าก้อนที่ห้าร้อยห้าสิบสองมาจากที่ไหนนะคะ มาจากเมืองโมโตบุฟูจินะคะ อยู่ที่เมืองโมโตบุจังหวัดโอกินาวะนะ โอ้ เป็นไงบ้างคะอนุสาวรีย์
ครับ ดีครับ มีเรื่องราว มี story
เมื่อกี้นะ ก้อนสุดท้ายมาจากเมืองอะไรให้ทาย เป็นเมืองที่ร้อนๆ เป็นเกาะ
โอกินาว่า
ร้อนๆ อ้ายถูกต้อง เก่งจังเลยอ่ะ <laughs>
ใบขนาดนั้น
อ่ะ นี่คุณฟูจิซัง เขาอายอีกแล้วเขาเป็นไรอ่ะ ฮะ ว้าว สวยจังเลย
เออเออ
เออถ้าหน้าหนาวก็จะเป็นดอกไม้อีกแบบหนึ่งที่มันทนต่อความหนาวได้ อย่างเช่นดอกเนี้ยมันเป็นช่วงหน้าร้อนใช่ปะ
อืม
มันมันร่วงหมดแล้วอ่ะอืม
เออ คัมเมีย
ฤดูหนาว
มีต้นเดียว
คือ
ลิกา
อันนี้คือน้องทนหิมะได้เหรอ
เหรอ
อันนี้คือหิมะนะ
อ๋อ
แสดงว่าช่วงที่เหมาะกับการมาที่นี่ก็คือช่วงหน้าร้อน
ก็คือ ใช่
เดี๋ยวนะตอนนี้มันเป็นสีน้ำตาลแล้วคือมันเริ่มเป็นสีแดงแล้วเหรอ
ถ่ายได้ ใช่
น่าสงสารอ่ะ
เดี๋ยวเขาไป Photoshop ให้
หุยเหมือนต้นกะเพราเลย
ฟ้า
แต่ไม่ใช่ใช่ปะ
ไม่ใช่หรอก
ก็ฟูจิแบบเปิดๆหน่อย
ใช่ ยืนไม่ได้ตรงกลาง
ทุกคนอย่าลืมเดินมาทางนี้นะ เนี่ยตรงประตูนี้มาแล้วจะเจอคาเฟ่เล็กๆแบบนี้นะ แบบพวกร้านขายของที่ระลึก มีคาเฟ่ มีร้านอาหารนะ เหมือนอยู่เกาหลีเลยตรงเนี้ย อุ้ยตรงนี้สวยมาก เห็นไหม
เออ
ต้นอะไร เหมือนต้นคริสต์มาสอะ
มันเป็นแบบ layer แบนๆนะ
โอเค ทุกคนออกมาจากสวนคริสต์มาสแล้ว เดี๋ยวนั่งรถบัสไปที่อุโมงค์ใบไม้แดงต่อ
ถึงแล้วครับย้ายมาที่อุโมงค์ใบไม้แดงนะ ซึ่งก็ไม่แดงละเหลือแต่กิ่งนะ
เดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปข้างในนะทุกคนแบบเดินไปจนสุดว่ายังมีไหม
ว้าว เอาเลย เอามา มา
ผมเขาดีหรือเปล่า
ดีครับ
อืม เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะทุกคน
ตอนนี้ก็เป็นแบบช่วงท้ายๆของฤดูแล้วนะทุกคนก็ มันก็จะร่วงหมดละแต่ก็ยังมีบางต้นนะที่ยังแบบ ยังมีอยู่นะยังแบบยังโฮไว้อยู่ยังไม่ร่วงหล่นลงไปนะทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลยทุกคน น่าจะ เดือนที่แล้วนะเนาะนี่ฟูๆเนาะเดือนที่แล้ว
ใช่ ต้องมาช่วงอาทิตย์ที่สองที่สามอ่ะ สองน่าจะฟูลสุด
ของเดือนพฤศจิกาเหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราเป็นมาหน้าหนาวก็เลยหายไปหมดแล้ว ป่ะเดี๋ยวเรากลับไปทำกับข้าวกันครับ นี่คาราเกะสามร้อย สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเยนนะ ปลาเท้าป่ะเนี่ย มันช่างน่ามากเลย อืม อันนี้มันคือส่วนไหนอะคือน่ากินแท้ มีลดราคาด้วย
เสร็จภารกิจ ออกมาจากซูเปอร์เรียบร้อยทุกคน แต่ว่าอยากถ่ายทุกคนดูเยอะมาก แต่ว่ามันเป็นช่วงเหมือนคนญี่ปุ่นเขามาช้อปปิ้งพอดีอะ แล้วคนมันก็เยอะมากเลยเนาะ
อืม
แล้วเราแบบไปยืนถ่ายมันก็ขวางเขาก็เลย รีบๆซื้อ <laughs> รีบออกมา แล้วเดี๋ยวเราไปถึง hotel เดี๋ยวเราจะบอกว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง
ได้เลย
ใช่ <laughs> มาทุกคน อันนี้คือของที่เราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะ ก็จะมีเห็ดนะ แล้วก็มี กุ้ง มีผักดอง มีกะหล่ำ แล้วก็มีเนื้อนะครับ
Power on off โอเค พริกไทยนะทุกคนแล้วก็เกลือ พักห้านาทีนะ นี่ทุกคนเราก็ดูลายเนื้อนะเห็นปะ มันจะเป็นลายขวางนี้ ถ้าเราอยากให้มันนุ่มเราก็ หั่นแบบนี้แนวนี้นะ
กับข้าวเสร็จแล้วค่ะ เนื้อย่าง กินย่างก็มีผักดอง ก็มีกุ้งผัดผักใส่เห็ดนะคะ
อืม วันนี้ สามพันสี่ร้อยหกสิบหกเยนทุกคน แพงไหม
ไม่แพงหรอก ทำไมกินแต่ผัดผักอ่ะ
อร่อย อืม
อันนี้เค็มเหรอ
นี่ถ้ามีน้ำมันหอยนะอร่อยมากนะ
ไม่มี น้ำแข็งจริง เนี่ยกรอบอ่ะ ตัดลงได้แล้วเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เราเดินเขย่ากันมา จบแล้วใช่ไหม
โอ้โหคือเราเปิดไม่เป็นทุกคน นี่เขาเปิดปุ๊บ เอามาอย่างนี้ สิบแปดนาที
ทำอะไรกันเราทำอะไรกันเสร็จเรียบร้อย
เพิ่งกินข้าวไปนะทุกคนแพมก็มาช้อปปิ้งมาม่าเฉยเลย แล้วตั้งยัง
ยัง เอา
สองร้อยเยนเองหกสิบบาท ถูก
อุดหนุน hotel นะ ตรงนี้ไม่สว่างนะ คือเขาที่ hotel เขาไม่ได้มายืนดูนะว่าแบบเราอะ เราจ่ายตังค์หรือเปล่า
ใช้ความเชื่อใจ โอเคมันไม่มีขโมย
พร้อมกินค่ะทุกคนนี่มีกิมจิด้วย แล้วก็ใส่อันนี้มาด้วยนะ chili pepper ก็คือ พริกป่นนะ อืม อืม สรุปใครหิวอะ
เอาลองชิมเฉย
กินลองชิมเนี่ย เนี่ยโอ้โหจริงๆการชิมมันไม่ต้องขนาดนี้ สรุปใครหิวอ่ะ
ลองชิมลองชิม
อืมยังไม่รู้รสชาติอีกเหรอ มีเกี๊ยวอยู่ข้างล่างนะ ลองชิมเกี๊ยวยัง คือทุกคนน่ะไปกินต่อละ เดี๋ยวมาเมาส์ใหม่ อันนี้อาจจะตัดได้ตัดลงหรือไม่ตัดลงก็ได้นะ เมาส์ให้ฟังก่อน
บอกใครบอกคนต่อต่อ
อืม เมาส์เฉยๆ